ตอนมีชีวิตก็สมมุติ สมมุติ ขนาดแรกคืนเราเล่นหนังแก่วัด เปียหลัง ตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ทำบุญให้กับพระปลัดบุญคง จัตตะสัลโล อดีตเจ้าวัดวัดศรีสุวรรณาราม หรือวัด เปียหลัง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช พระมาเทศน์ ก่อนพระจะจบการเทศน์ พระก็ยังสมมุติเลย พระเทศน์ก็สมมุติ เฮ้ สมมุติเลย แล้วมึงอยู่ไหนแกไม่ได้ยิน แกพระว่า ว่าเลย อาตมาแสดงพระธรรมเทศนามา ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ มึงแลพระยังสมมุติเลย ถ้ายังไม่ชัดเจน วันไหนจะมีการเผาศพแก่วัดหัวลำพู หมู่ 4 ตำบลหัวไทร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช โทรมาแลได้เลย สัปเหร่อแกชื่อไอ้เปีย ไอ้เปียพอเผาศพเสร็จมันจะหันหลังกับเมรุแล้วยืนร้องเพลงหลังเมรุวัดหัวลำพู ไอ้เปียนี่ กาเตอยู่อาสยาม แล้วเปียอาสยอง ใส่แกอาสยอง อาสยอง แล้วอย่างแม่งอยู่หลังเมรุ มึงไงอาสยิว น้องเปียร้องว่าเปลือ มาครวญคิดถึงชีวิตคนเรา เกิดมาแล้วตายเปล่าๆ บางขวางบางเปล่านานา เมียไม่ได้เอาไป ร่างกายกว้างคืบยาววา รูหูคิ้วตา คนละตามแข้งขา รังเคย ถูกขวางถูกไขว่เผาหล่น ตื่นเถิดนะ จงลืมตามองไป อย่ามัวโลภหลงงมงาย อยากได้ในสิ่งนานา ปัจจัยในชีวิตนี้ นั้นมีเพียงสามสี่ห้า อาหารยูกยา เสื้อผ้าเลตีงาใจ กับเครื่องแข่งเคยผู้ชาย ตายแล้วไม่เหลือหลอ ถูกไฟเผาดอมันเสียดาย จะพอ พอ พอ หยุด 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 เพลงอะไร ปลงอนิจจัง เคยร้องหัวหน้าเป้าวัดหัวลำพู เคย เจ้าเปีย เจ้าเปีย อันบ่งบอกได้เลยว่าคนเราตายไม่ได้ปาอะไรไปเลย แต่โจ้ยรบแยงอะไรกันนักหนา กูเกลียดนี่คนไม่ไอ้โต ใช่ มันไม่รู้จักคำว่าอายเลย ไอ้โต ไอ้แก มึงรู้เรือ แล้วมึงแลที่เลยแต่ว่ามาม่าสามห่อ ไอ้โตต้มกินแต่สวน เหลือแต่น้ำตั้งไว้มึงกับกู แกไว้แบ่งอีปันกันมั้งไหม ไม่มี อ๋อ เรื่องนี้ไม่ต้องโทษกู แล้วไม่โทษมึงละที่โทษใคร มึงต้องไปโทษไอ้แก้วนู่นแหละ แล้วโทษไอ้แก้วได้หรือ ไอ้แก้วมันเป็นคนบอกกูเอง บอกว่าพรือ บอกว่ามึงกับมันนั้นไม่กินเส้นกัน เรียบร้อยแล้วเทียน ไอ้เปรตนู่นแดกฉาดเหลือแต่น้ำ